สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับเซลป๊อกนะครับรถยนต์มือสองดีออโต้ยุทธคาอุบลราชธานีนะครับวันนี้นะครับมีรถเข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับลูกค้าครับบอกว่ารถคันนี้นะครับเป็นรถแบรนด์หลักด้วยนะครับไมล์เพียง แปดหมื่นโลรถปี สองพันสิบสี่ นะจะเป็นรุ่นไหนเราไปดูกันครับ
D Auto.
ครับอย่างที่บอกไว้ต้นคลิปนะครับรถเข้าใหม่นะครับวันนี้นะครับเป็นรุ่นนี้เลยครับ TOYOTA YARIS นะครับตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนั่นเองนะครับแต่ว่าราคาของเขาอยู่ในตลาดนะครับก็ถือว่ายังพอใช้อยู่นะครับอ่าสำหรับรุ่นนี้นะครับบอกเกริ่นๆไว้ก่อนนะคันนี้นะไม่ถึง สามแสนนะครับลูกค้าครับคันนี้นะครับเป็น TOYOTA YARIS เครื่อง หนึ่งจุดสอง นั่นเองนะครับ เอ ที เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสี่ นั่นเองนะครับคันนี้ไมล์เพียง แปดหมื่น โลนะครับอ่ารถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะครับเพิ่งได้เข้ามาแล้วก็มารีวิวให้ดูตัวนี้เป็นไฟไฮโดรเจนแต่ว่าไฟตัดหมอกยังไม่ได้เพราะว่ายังเป็นตัวเริ่มต้นนะครับส่วนด้านหน้าของเขากระจังหน้าก็เป็นสีดำอ่าตัดกับตัวรถนะครับดำธรรมดาไม่ใช่ดำเงานะครับอ่าตัวนี้ส่วนด้านข้างของเขานะครับคันนี้ก็ไฟเลี้ยวเขาจะอยู่ตรงที่แก้มอ่าไฟเลี้ยวอยู่ที่แก้มไม่ได้ที่ตรงที่กระจกนะครับอ่าอยู่ตรงที่แก้มแล้วก็ล้อนะครับตัวนี้เป็นล้อเปลี่ยนมานะลูกค้าครับไม่ใช่ล้อเดิมจากโรงงานอันนี้คือล้อลูกค้าเดิมนะครับเปลี่ยนมานะครับล้อแม็กขอบสิบห้านะครับล้อแม็กแต่งนะครับยางก็ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับเส้นนี้นะครับใช้ได้อีกยาวๆอ่าส่วนด้านข้างของเขานะครับตัวเปิดนะครับก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถอ่าตัวนี้ก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถแล้วก็เขาให้มาอีกนะครับก็เป็นคิ้วนะครับตัวนี้จะเป็นคิ้วคิ้วด้านขอบประตูนะครับอ่าตัวนี้เขาให้เพิ่มมาเพิ่มนะครับตัวเป็นตัวเริ่มต้นนั่นเองอันนี้คิ้วกันศาสตร์ก็ได้แล้วส่วนคันนี้นะครับด้านด้านนอกภายนอกนะครับก็ดูดีนะครับสะอาดไม่มีร่องรอยรับประกันเลยรถคันนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนอ่าตัวนี้สามารถเช็คศูนย์เลยก็ได้เพราะว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขาเข้าศูนย์ตรงตลอดคันนี้นะครับเรามาดูด้านท้ายครับอ่าของปี สองพันสิบสี่ ด้านท้ายไฟท้ายของเขาเป็น แอล อี ดี นะดีไซน์ออกมาใหม่นะครับเป็นดูดูไฟท้ายเขาไฟท้ายเขาปี สองพันสิบสี่ เขาจะโฉมงามนะตัวนี้อ่าเขาจะล้ำเข้ามาถึงเกือบเกือบประตูหลังเลยนะตัวนี้นะครับสวยหรือว่าสวยด้านส่วนด้านท้ายนะครับตัวนี้สปอยเลอร์ก็ได้แล้วนะครับอ่าสปอยเลอร์ตัวนี้ติดมาให้แล้วสวยแล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังส่วนฝาท้ายเขาก็เปิดแบบนี้ครับอ่ามาเรามาดูเม็ดเม็ดอาร์ตเม็ดน็อตนะครับเม็ดด้านหลังคอเดิมนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นร่องน้ำนะครับลูกค้าถ้ารถมือสองต้องดูที่ร่องน้ำนะครับว่าตะเข็บยังเหมือนเดิมไหมจากโรงงานไหมทำสีมาไหมนะครับไม่มีการถอดฝากระโปรงมาแน่นอนแล้วก็ถ้าเป็นรุ่นปี สองพันสิบสี่ จะให้ล้ออะไรนะอ่าถ้าเป็นขยับขึ้นมาอีกประมาณปี สองพั สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าอ่าปี สิบเก้า ปี สิบเก้า ไม่ได้แล้วอ่าถ้าขยับขึ้นมาไม่ได้เป็นล้ออะไรนะครับจะเป็นชุดปะยางนั่นเองนะครับอ่าส่วนด้านท้ายของเขาก็สวยนะครับตัวนี้ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับอ่าไม่มีร่องรอยในการใช้งานก็มีเล็กน้อยนะครับอ่ามีตะเข็บอ่าสะเก็ดหินตัวนี้เป็นสะเก็ดหินเล็กน้อยตรงนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขัดให้นะครับแค่นิดๆอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมขัดสีให้นะครับอ่าเป็นร่องรอยในการใช้งานต้องมีอยู่แล้วล่ะครับรถมือสองนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นรอยขูดรอยรอยขนเล็บแมวนั่นเองนะครับอ่าเราไปดูภายในกันว่าออปชั่นของปี สองพันสิบสี่ ได้อะไรมาบ้างตัวเริ่มต้นไปดูเลย ครับตอนนี้ป๊อกเข้ามาภายในตัวรถแล้วนะครับตอนแรกเดี๋ยวอันดับแรกเลยเดี๋ยวสตาร์ทดูเข็มไมล์ก่อนอ่าเครื่องยนต์เสียงนิ่มดีนะครับอ่ามีแอร์แอร์เย็นนะครับอ่าคันนี้นะครับไมล์ของเขานะครับอยู่ที่ แปดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า กิโลนะครับจอดณจุดนี้แล้วนะครับอ่าคันนี้นะครับบอกก่อนว่ามันได้ไมล์น้อยนะครับรถปี สองพันสิบสี่ ลูกค้าใช้งานน้อยครับอันนี้แน่นะครับก็คือรถคันนี้เข้าศูนย์ตรงตลอดนะครับอ่าเราสามารถเช็คได้นะครับแล้วก็เรามาดูภายในกันคันนี้นะครับออปชั่นอ่า TOYOTA YARIS ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นเขาให้อะไรมาบ้างนะครับอ่าพวงมาลัยของเขาก็เป็น อ่าตรงนี้เลยสวยๆยังไม่ได้เป็น multifunction นะครับตัวนี้อ่ายังสวยๆอยู่เลยแล้วก็อ่าเครื่องเล่นของเขานะครับตัวนี้ก็ได้เป็นจากโรงงานเลยนะครับรองรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ดี วี ดี นะครับอ่าหรือว่าจะเป็นอ่า เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้ได้เหมือนกันเนี่ยช่องนะครับสวยๆไม่มีร่องรอยในการใช้งานถือว่าภายในสะอาดนะภายในนะครับแล้วก็แอร์ของเขาอ่าเขาให้มาแล้วนะครับเป็น manual นะครับตัวนี้ปรับสีระดับเหมือนกันเลยความร้อนความเย็นอยู่ฝั่งนี้นะครับแล้วถัดลงมาด้านล่างก็จะเป็นช่อง power outlet นะครับอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะครับอ่าสำหรับตรงนี้ก็เป็นที่วางของอ่าเกียร์ออโต้อ่าตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ถัดมาก็เป็นเบรกมือนะครับตรงนี้ก็เป็นชั้นวางของนะครับก็ออปชั่นก็ถือว่าหรูหรานะครับตรงนี้อ่าผมชอบตรงที่แอร์นะถ้าเป็น TOYOTA YARIS เนี่ยชอบแอร์เย็นเย็นฉ่ำมากครับผมชอบมากแอร์ แอร์ของเขาต้องยกให้เลยนะครับแล้วก็บอดี้ด้านหน้านะครับตรงนี้นะครับเป็นไฟเบอร์พลาสติกนะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับผนังด้านข้างก็เป็นไฟเบอร์ทั้งคันคันนี้ก็เป็นกระจก manual อ่ากระจกกระจกข้างนะครับเป็น manual แต่ว่ากระจกภายในตัวรถน่ะเป็นกระจกไฟฟ้ารอบคันเลยตัวนี้นะครับอ่าเป็นกระจกไฟฟ้า central lock ตัวนี้นะครับอ่าก็ถือว่าโอเคนะอ่าแล้วก็เบาะของเขาตัวนี้เป็นเบาะอ่ากำมะหยี่จากโรงงานเลยนะครับเป็นตะเข็บออกตะเข็บแดงตรงนี้เป็นตะเข็บสวย ลายสวยๆเลยเบาะสวยๆนะครับไม่มีร่องรอยในการขาดไม่มีร่องรอยในการใช้งานหนักมาหรือว่าขาดมาเปลี่ยนมาแน่นอนอันนี้เบาะเดิมแล้วก็อีกอย่างนะครับด้านบนผนังด้านบนนะครับตัวนี้เขาเปลี่ยนมาเป็นโทนสีดำแล้วนะครับผนังดำนะครับด้านบนนะตัวนี้เป็นโทนดำแล้วเนี่ยเพิ่มความดุดันเข้ามานะครับตัวนี้ก็ดีนะตัวนี้แบบนี้นะครับผมชอบเลยก็คือเวลาแล้วมันไม่เลอะไม่ต้องทำความสะอาดยากนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ย ลูกค้ายังไม่แกะเลย ถุงใหม่ๆเลยครับยังไม่อ่ะเราไปดูอ่าด้านหลังกันนะครับห้องผู้โดยสารไป ครับตอนนี้เดี๋ยวป๊อกพามาดูด้านหลังด้านหลังเขากว้างไหมบอกเลย TOYOTA เนี่ยครับเหลือเยอะผมบอกเลยนะครับที่อ่าสำหรับตรงนี้ก็นั่งได้สาม สี่ สี่ได้เลยนะไม่แน่นไม่แออัดเลยนะครับส่วนด้านบนของเขาสูงนะครับความสูงสูงก็นั่งสบายนะเบาะก็สวยเบาะเดิมๆเลยนะครับอ่าไม่มีร่องรอยในการใช้งานหนักหรือว่าขาดมานะครับไม่มีนะครับตัวนี้เดิมๆเลยนี้เราไปดูโครงสร้างกันรถมือสองนะครับเราไปดูโครงสร้างกันนะครับแล้วก็ body ด้านหน้าเครื่องยนต์เป็นยังไงสวยไหมไปเลยครับ มาป๊อกจะพามาดู body หรือว่าสีเม็ดอาร์ตเดิมไหมสีเดิมไหมนะครับนี่ครับสีเดิมจากโรงงานเลยนะครับเม็ดอาร์ตอยู่ครบทุกเม็ดไม่มีการตัดต่อพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับรับประกันเลยเม็ดฝาประตูอ่าเดี๋ยวรื้อให้ดูเลยครับเดี๋ยวผมรื้อให้ดูเลย สิ่งสำคัญเลยคือเม็ดอาร์ตนะครับต้องอยู่ครบนะครับตะเข็บต้องอยู่ครบนะครับสีเดิมจากโรงงานอ่าเรามาดูด้านหน้ากันทีนี้ครับห้องเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเม็ดฝากระโปรงนั่นเองนะครับชนมาไหมชนข้างชนหน้าโดนหน้ามาหรือเปล่าอ่าเราดูกันสดๆเลยนี่ครับอ่าเราดูสีเม็ดฝากระโปรงนะครับดูครับเดิมไม่มีร่องรอยในการถอดตะเข็บนะครับตะเข็บเดิมอ่าตะเข็บเม็ดฝากระโปรงเดิมจากโรงงานเลยส่วนสำหรับคันนี้นะครับเป็นตัวเริ่มต้นนะครับอ่าก็ยังไม่มีอ่าแผงกันความร้อนนะครับตรงฝากระโปรงยังไม่มีแต่ว่าสามารถซื้อใส่ได้ทุกวันนี้นะครับหาซื้อที่ร้านหรือว่า Shopee Lazada มีหมดนะครับอ่าตัวนี้ห้องเครื่องของเขานะครับเครื่องคันนี้นะครับเป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง นะครับอ่าเครื่อง หนึ่งจุดสอง TOYOTA YARIS หนึ่งจุดสอง เกียร์ออโต้นั่นเองนะครับแบตใหม่ๆเลยนะครับคันนี้เพิ่งเปลี่ยนแบตมาเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนรถเข้ามาก็เปลี่ยนแบตให้เลยสำหรับคันนี้นะครับอ่าแล้วก็ตัวนี้ body ด้านหน้าอ่า body ด้านหน้าเดิมไม่มีขยับเม็ดน็อตไม่มีขยับไม่มีโดนมาเลยครับคันนี้สวยถือว่าลูกค้าเดิมใช้งานน้อยมากไม่แปดหมื่นโลเองนะครับลูกค้าอ่ะเรามาฟังราคากันครับคันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทจอดณจุดนี้แล้วนะครับ TOYOTA YARIS หนึ่งจุดสอง ปี สองพันสิบสี่ นั่นเองนะครับอ่าคันนี้ลูกค้าใครมาก่อนได้ก่อนนะสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเท่าไหร่นะครับคันนี้ผ่อนอยู่เพียง ห้าพันห้าร้อย บาทอ่าฟังไม่ผิด ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับลูกค้าสำหรับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับถ้าลูกค้าดาวน์เข้าไปล่ะดาวน์ต้องลดเท่าไหร่ก็หมื่นละสองร้อยเหมือนทั่วไปเลยครับเหมือนป้ายแดงทุกที่เหมือนทั่วไปเลยดาวน์ หมื่น ลดลงสองร้อยค่างวดนะครับลูกค้าสนใจจองเข้ามาก็ได้นะครับอ่าอยากทำสัญญานะครับที่บ้านเดี๋ยวเซลป๊อกส่งไฟแนนซ์จัดไฟแนนซ์ให้ไปที่บ้านก็ได้นะครับหรือว่าอยากมาดูรถทดลองขับก็ที่ดีออโต้ยูสคาร์นะครับตั้งอยู่ที่ไหนนะครับติดกับสยามนิสสันอุบลราชธานีนะครับก่อนถึงยูปาร์คขาเข้าเมืองอุบลนะครับอ่าสนใจนะครับศูนย์ แปด สี่ สอง เก้า สอง สาม สาม สอง หกเซลป๊อกนะครับอ่า inbox เข้ามาหรือว่าสอบถามเข้ามาในเพจก็ได้ดีออโต้ยูสคาร์ของเรานะครับมีเจ้าหน้าที่ตอบยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่แล้วครับตรงนี้อ่ะฝากไว้หน่อยนะครับคันนี้นะครับ TOYOTA YARIS หนึ่งจุดสอง เอ ที หรือว่าเกียร์ออโต้นั่นเองปี สองพันสิบสี่ นะครับราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอ่าคลิปต่อไปจะเป็นรุ่นไหนนะครับเดี๋ยวรถเข้ามาใหม่ๆนะครับป๊อกจะรีวิวให้ดูทุกคันเลยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ
ดีออโต้